2. ปัจจยปัจจนียะ 1. วิภังควารเหตุณเหตุปัจจัย 19. สภาวธรรมที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองทำสภาวธรรมที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นเพราะนเหตุปัจจัย ได้แก่ขันธ์สามและจิตตสมุฏฐานรูปทำขันธ์หนึ่งที่เป็นอเหตุกะ ซึ่งไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นละทำขันธ์สองละในปฏิสนธิขณะที่เป็นอเหตุกะละหทัยวัตถุทำขันธ์ให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นขันธ์ทำหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ทำมหาภูตรูปหนึ่งละสำหรับเราอสัญญาสัตตพรหมละ จักขุวิญญาณทำจักขายตนะให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นละกายวิญญาณทำกายายตนะให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ขันธ์ที่เป็นอเหตุกะซึ่งไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองทำหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น โมหะที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉาและที่สหรคตด้วยอุทธัจจะ ทำขันธ์ที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉาและที่สหรคตด้วยอุทธัจจะและทำหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นณอารามณปัจจัย 20 สภาวธรรมที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองทำสภาวธรรมที่มีสภาวะผิดและให้ผลแน่นอนให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นเพราะณอารามณปัจจัย ได้แก่จิตตสมุฏฐานรูปทำขันธ์ที่มีสภาวะผิดและให้ผลแน่นอนให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ในวงเล็บเหมือนกับกุศลติกะพึงเพิ่มเป็น5วาระณอธิปติปัจจัย 21 สภาวธรรมที่มีสภาวะผิดและให้ผลแน่นอนทำสภาวธรรมที่มีสภาวะผิดและให้ผลแน่นอนให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น เพราะณอธิปติปัจจัยได้แก่อธิบดีธรรมที่มีสภาวะผิดและให้ผลแน่นอน ทำขันธ์ที่มีสภาวะผิดและให้ผลแน่นอนให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น สภาวธรรมที่มีสภาวะชอบและให้ผลแน่นอนทำสภาวธรรมที่มีสภาวะชอบและให้ผลแน่นอนให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นเพราะณอธิปติปัจจัย ได้แก่อธิบดีธรรมที่มีสภาวะชอบและให้ผลแน่นอนทำขันธ์ที่มีสภาวะชอบและให้ผลแน่นอนให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น สภาวธรรมที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสอง ทำสภาวธรรมที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นเพราะณอธิปติปัจจัย ได้แก่ขันธ์สามและจิตตสมุฏฐานรูปทำขันธ์หนึ่งที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นละ ทำขันธ์สองละในปฏิสนธิขณะละ สำหรับเราอสัญญาสัตตพรหมละจักขุวิญญาณทำจักขายตนะให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นละกายวิญญาณทำกายายตนะให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ขันธ์ที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองทำหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น สภาวธรรมที่มีสภาวะผิดและให้ผลแน่นอน ทำสภาวธรรมที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นเพราะณอธิปติปัจจัย ได้แก่อธิปดีธรรมที่มีสภาวะผิดและให้ผลแน่นอนทำหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น สภาวธรรมที่มีสภาวะชอบและให้ผลแน่นอน ทำสภาวธรรมที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นเพราะณอธิปติปัจจัย ได้แก่อธิปดีธรรมที่มีสภาวะชอบและให้ผลแน่นอนทำหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น สภาวธรรมที่มีสภาวะผิดและให้ผลแน่นอนทำสภาวธรรมที่มีสภาวะผิดให้ผลแน่นอนและที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสอง ให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นเพราะณอธิปติปัจจัย ได้แก่อธิปดีธรรมที่มีสภาวะผิดและให้ผลแน่นอนทำขันธ์ ที่มีสภาวะผิดให้ผลแน่นอนและทำหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น สภาวธรรม ที่มีสภาวะชอบและให้ผลแน่นอนทำสภาวธรรมที่มีสภาวะชอบให้ผลแน่นอนและที่ไม่แน่นอน โดยอาการทั้งสองให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นเพราะณอธิปติปัจจัย ได้แก่อธิปดีธรรมที่มีสภาวะชอบและให้ผลแน่นอน ทำขันธ์ที่มีสภาวะชอบให้ผลแน่นอนทำหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นณอนันตรปัจจัยเป็นต้น22สภาวธรรมที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองทำสภาวธรรมที่มีสภาวะผิดและให้ผลแน่นอนให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นเพราะอนันตรปัจจัย ละ เพราะโนนัตถิปัจจัยเพราะโนวิกตปัจจัย 2. ปัจจยปัจจนียะ2สังขยาวาน23นเหตุปัจจัยมี1วาระณอารมณปัจจัยมี5วาระณอธิปติปัจจัยมี7วาระณอนันตรปัจจัยมี5วาระณสมนันตรปัจจัยมี5วาระณอัญญมัญญปัจจัยมี5วาระณอุปนิสยปัจจัยมี5วาระณปุเรชาตปัจจัยมี6วาระณปัจฉาชาตปัจจัยมี77วาระณอาเสวนปัจจัยมี5วาระ ณกรรมปัจจัยมี7วาระณวิปากปัจจัยมี17วาระณอาหารปัจจัยมี1วาระณอินทรียปัจจัยมี1วาระณฌานปัจจัยมี1วาระณมัคคปัจจัยมี1วาระณสัมปยุตตปัจจัยมี5วาระณวิปยุตตปัจจัยมี2วาระโนนัตถิปัจจัยมี5วาระโนวิคตปัจจัยมี5วาระ ในวงเล็บพึงนับอย่างนี้ปัจจนียะจบ 3. ปัจจยานุโลมปัจจนียะเหตุทุกนัย24 ณอารามณปัจจัยกับเหตุปัจจัยมี5วาระ ณอธิปติปัจจัยกับเหตุปัจจัยมี7วาระณอนันตรปัจจัยกับเหตุปัจจัยมี5วาระณสมนันตรปัจจัยกับเหตุปัจจัยมี5วาระณอัญญมัญญปัจจัยกับเหตุปัจจัยมี5วาระณปุนิสยปัจจัยกับเหตุปัจจัยมี5วาระณปุเรชาตปัจจัยกับเหตุปัจจัยมี6วาระณปัจฉาชาตปัจจัยกับเหตุปัจจัยมี17วาระณอาเสวนปัจจัยกับเหตุปัจจัยมี5วาระณกรรมปัจจัยกับเหตุปัจจัยมี7วาระณวิปากปัจจัยกับเหตุปัจจัยมี17วาระณสัมปยุตตปัจจัยกับเหตุปัจจัยมี5วาระณวิปยุตตปัจจัยกับเหตุปัจจัยมี2วาระ โนนัตถิปัจจัยกับเหตุปัจจัยมี5วาระ โนวิคตปัจจัยกับเหตุปัจจัยมี5วาระในวงเล็บพึงนับอย่างนี้อนุโลมปัจจนียะจบ 4. ปัจจยปัจจนียานุโลมนเหตุทุกนัย25อารามณปัจจัยกับนเหตุปัจจัยมี1วาระ อนันตรปัจจัยกับนเหตุปัจจัยมี1วาระในวงเล็บย่อ อวิคตปัจจัยกับนเหตุปัจจัยมี1วาระในวงเล็บพึงนับอย่างนี้ ปัจจนียานุโลม จบ ปัจจยวาร จบ ในวงเล็บนิสยวารเหมือนกับปัจจยวาร 15มิจฉัตตนิยตติกะ 5. สังสัตถวาร 1. ปัจจยานุโลม 1. วิภังควาร เหตุปัจจัย 26 สภาวธรรมที่มีสภาวะผิดและให้ผลแน่นอนเกิดประคนกับสภาวธรรมที่มีสภาวะผิดและให้ผลแน่นอน เพราะเหตุปัจจัย ได้แก่ขันธ์สาม เกิดประคนกับขันธ์หนึ่งที่มีสภาวะผิดและให้ผลแน่นอน ละเกิดประคนกับขันธ์สองละ สภาวธรรมที่มีสภาวะชอบและให้ผลแน่นอนเกิดประคนกับสภาวธรรมที่มีสภาวะชอบและให้ผลแน่นอนเพราะเหตุปัจจัย ได้แก่ขันธ์สามเกิดประคนกับขันธ์หนึ่ง ที่มีสภาวะชอบและให้ผลแน่นอนละเกิดประคนกับขันธ์สองละ สภาวธรรมที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองเกิดประคนกับสภาวธรรมที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองเพราะเหตุปัจจัย ได้แก่ขันธ์สามเกิดประคนกับขันธ์หนึ่งที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองละ เกิดประคนกับขันธ์สองละในปฏิสนธิขณะละ อารมณปัจจัยเป็นต้น 27 สภาวธรรมที่มีสภาวะผิดและให้ผลแน่นอนเกิดประคนกับสภาวธรรมที่มีสภาวะผิด และให้ผลแน่นอนเพราะอารมณปัจจัยละ เพราะอวิคตปัจจัย 1. ปัจจยานุโลม 2. สังขยาวาน 28 เหตุปัจจัยมี3วาระอารมณปัจจัยมี3วาระในวงเล็บย่อกรรมปัจจัยมี3วาระวิปากปัจจัยมี1วาระอาหารปัจจัยมี3วาระละ อวิคตปัจจัยมี3วาระในวงเล็บพึงนับอย่างนี้ อนุโลม จบ 2. ปัจจยปัจจนียะ 1. วิภังควาร ในเหตุปัจจัย 29 สภาวธรรมที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองเกิดประคนกับสภาวธรรมที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองเพราะนเหตุปัจจัย ได้แก่ขันธ์สามเกิดประคนกับขันธ์หนึ่ง ที่เป็นอเหตุกะซึ่งไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองละเกิดประคนกับขันธ์สองละในปฏิสนธิขณะที่เป็นอเหตุกะละ หน้าที่ปฏิปัจจัย 30 สภาวธรรมที่มีสภาวะผิดและให้ผลแน่นอนเกิดประคนกับสภาวธรรมที่มีสภาวะผิดและให้ผลแน่นอนเพราะณอธิปติปัจจัย ได้แก่อธิบดีธรรมที่มีสภาวะผิดและให้ผลแน่นอน เกิดประคนกับขันธ์ที่มีสภาวะผิดและให้ผลแน่นอน สภาวธรรมที่มีสภาวะชอบและให้ผลแน่นอนเกิดประคนกับสภาวธรรมที่มีสภาวะชอบและให้ผลแน่นอนเพราะณอธิปติปัจจัย ได้แก่อธิบดีธรรมที่มีสภาวะชอบ และให้ผลแน่นอนเกิดประคนกับขันธ์ที่มีสภาวะชอบและให้ผลแน่นอน สภาวธรรมที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองเกิดประคนกับสภาวธรรมที่ไม่แน่นอน โดยอาการทั้งสองเพราะณอธิปติปัจจัย ได้แก่ขันธ์สามเกิดประคนกับขันธ์หนึ่งที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองละ เกิดประคนกับขันธ์สองละ ในปฏิสนธิขณะละณปุเรชาตปัจจัยเป็นต้น 31 สภาวธรรมที่มีสภาวะชอบและให้ผลแน่นอน เกิดประคนกับสภาวธรรมที่มีสภาวะชอบและให้ผลแน่นอนเพราะณปุเรชาตปัจจัย ได้แก่ในอรูปาวจรภูมิขันธ์สามเกิดประคนกับขันธ์หนึ่ง ที่มีสภาวะชอบและให้ผลแน่นอนละเกิดประคนกับขันธ์สองละ สภาวธรรมที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองเกิดประคนกับสภาวธรรมที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองเพราะณปุเรชาตปัจจัย ได้แก่ในอรูปาวจรภูมิขันธ์สามเกิดประคนกับขันธ์หนึ่งที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองละ เกิดประคนกับขันธ์สองละ ในปฏิสนธิขณะละ สภาวธรรม ที่มีสภาวะผิดและให้ผลแน่นอนเกิดประคนกับสภาวธรรมที่มีสภาวะผิดและให้ผลแน่นอนเพราะนปัจฉาชาตปัจจัยในวงเล็บบริบูรณ์แล้วณอาเสวนปัจจัยเป็นต้น32สภาวธรรม ที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองเกิดประคนกับสภาวธรรมที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองเพราะณอาเสวนปัจจัย ได้แก่ขันธ์สามเกิดประคนกับขันธ์หนึ่งที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองละเกิดประคนกับขันธ์สองละ ในปฏิสนธิขณะละ สภาวธรรมที่มีสภาวะผิดและให้ผลแน่นอนเกิดประคนกับสภาวธรรมที่มีสภาวะผิดและให้ผลแน่นอนเพราะนกรรมปัจจัยเพราะนวิปากปัจจัยในวงเล็บย่อ สภาวธรรมที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองเกิดประคนกับสภาวธรรมที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองเพราะนฌานปัจจัยได้แก่ เกิดประคนกับปัญจวิญญาณละเพราะนมัคคปัจจัย เกิดประคนกับขันธ์หนึ่งที่เป็นอเหตุกะซึ่งไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองละ สภาวธรรมที่มีสภาวะชอบและให้ผลแน่นอน เกิดประคนกับสภาวธรรมที่มีสภาวะชอบและให้ผลแน่นอนเพราะนวิปยุตตปัจจัย ได้แก่ในอรูปาวจรภูมิขันธ์สามเกิดประคนกับขันธ์หนึ่ง ที่มีสภาวะชอบและให้ผลแน่นอนละเกิดประคนกับขันธ์สองละ สภาวธรรม ที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองเกิดประคนกับสภาวธรรมที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองเพราะนวิปยุตตปัจจัย ได้แก่ในอรูปาวจรภูมิ ขันธ์สามเกิดประคนกับขันธ์หนึ่งที่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองละเกิดประคนกับขันธ์สองละ 2ปัจจยปัจจนียะ2สังขยาวาน33ในเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระหน้าที่ปฏิปัจจัยมีสามวาระณปุเรชาตปัจจัยมีสองวาระณปัจฉาชาตปัจจัยมีสามวาระณอาเสวนปัจจัยมีหนึ่งวาระณกรรมปัจจัยมีสามวาระณวิปากปัจจัยมีสามวาระณฌานปัจจัยมีหนึ่งวาระณมัคคปัจจัยมีหนึ่งวาระณวิปยุตตปัจจัยมีสองวาระ พึงนับอย่างนี้ ปัจจนียะ จบ3ปัจจยานุโลมปัจจนียะ34หน้าที่ปฏิปัจจัยกับเหตุปัจจัยมีสามวาระ ณปุเรชาตปัจจัยกับเหตุปัจจัยมีสองวาระณปัจฉาชาตปัจจัยกับเหตุปัจจัยมีสามวาระณอาเสวนปัจจัยกับเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระณกรรมปัจจัยกับเหตุปัจจัยมีสามวาระณวิปากปัจจัยกับเหตุปัจจัยมีสามวาระณวิปยุตตปัจจัยกับเหตุปัจจัยมีสองวาระในวงเล็บพึงนับอย่างนี้ อนุโลมปัจจนียะจบ 4. ปัจจยปัจจนียานุโลม35อารัมมณปัจจัยกับนเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระ อนันตรปัจจัยกับนเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระในวงเล็บย่อ อวิคตปัจจัยกับนเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระในวงเล็บพึงนับอย่างนี้ ปัจจนียานุโลม จบ สังสัตถวาร จบในวงเล็บสัมปยุตตวารเหมือนกับสังสัตถวาร วาน วาน